เน้นเรียบง่าย แก้วจริญญาอัปเดตงานแต่งพร้อมแล้ว 80% เตรียมงานวันวิวาห์ไปแล้วถึง 80% สำหรับคู่ของสาวแก้วจริญญา สิริมงคลสกุล กับหนุ่มโทนี่รากแก่น ล่าสุดได้เจอสาวแก้วในงานแถลงข่าวเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยอัปเดตถึงเรื่องนี้ได้ความว่า คนที่จัดการส่วนใหญ่จะเป็นพี่โทนี่ เพราะแก้วยังติดถ่ายละครไม่ได้ค่อยว่าง เหมือนเราสลับหน้าที่กัน เหมือนเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชาย คือเขาเป็นคนไอเดียเยอะมากชอบทำอะไรพวกนี้ อย่างงานแต่งเขาก็คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้แบบนี้ พอเขาคุยแล้วเขาก็จะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ชอบไหม อยากเปลี่ยนตรงไหนไหม เรามีหน้าที่แค่ชอบและไม่ชอบ เขาเป็นคน detail เยอะมากค่ะ ส่วนหนูจะเป็นคนค่อนข้างชิลค่ะ เรารู้ว่าเขาเป็นคนชอบดีไซน์ เลยปล่อยเป็นหน้าที่เขาดีกว่า ตอนนี้ทุกอย่างก็ครบหมดแล้ว รอลุ้นหน้างานเอาดีกว่าค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์รอดูที่งานดีกว่า ก็มีปรึกษาหลายๆคน เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนชุดนี้ชุดนั้นนะ แต่เราอยากทำให้มันง่ายค่ะ จริงๆ น่าจะเป็นชุดไทยกับชุดตอนเย็น ตอน after party ก็อาจมีเปลี่ยนชุด